เกิดกันมาชาติหนึ่งนี่ เราควรจะเลือกเอาว่าเราจะใช้ชีวิตอย่างไรจึงจะคุ้มค่าและได้ประโยชน์อันสูงสุดผู้รู้ทั้งหลายเนี่ยท่านเลือกเอาการสร้างบารมี ท่านจะทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง ไม่ไปติดกะโหลกกะลาอะไรเหล่านั้นสร้างบารมีอย่างเดียว เพราะมีหนทางเดียวเท่านั้นที่จะพ้นจากการเป็นบ่าวเป็นทาสของพญามาร และเอาชนะพญามารได้ เป็นพระผู้พิชิตมาร พระผู้ชนะมาร พระผู้ปราบมารอะไรต่างๆเหล่านั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นตอนนี้นะจ๊ะการปรับสภาวะไทยธรรมกำลังละเอียดเข้าไปเรื่อยๆนั่นก็คือปรับสภาวะ บุญของเราให้ละเอียดตามไปด้วย บุญซึ่งมันเนื่องกับสมบัติคือรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติอะไรต่างๆเหล่านี้จะลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพาน วิชาธรรมกายก็จะถูกปรับสภาวะไปด้วย ถ้าเราไปพักกลางทางที่สวรรค์ชั้นไหน กำลังแห่งบุญที่ถูกปรับสภาวะ ก็จะไปเป็นทิพยสมบัติที่ปราณีตไปตามส่วน เพราะฉะนั้นตอนนี้กำลังบุญกำลังเกิดขึ้นอย่างเต็มที่ ให้ลูกตั้งใจกันให้ดีนะลูกนะ